ศิริราชพอดแคสต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับอุกรดาพึงผาย และรายการ Club Oldie รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรับฟังข้อมูลสุขภาพดีๆ และก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปพร้อมๆกันค่ะ
Club Oldie
วันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติพิเศษจากพี่แอน พยาบาลวิชาชีพสุทธิสาปิติยาน พยาบาลชำนาญการพิเศษ และผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง สังกัดงานการพยาบาลอายุรศาสตร์ และจิตเวชศาสตร์ ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราช ที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับพวกเราในหัวข้อผู้สูงอายุและกิจกรรมระหว่างวันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นชื่อว่าผู้สูงอายุก็ต้องเป็นวัยเกษียณแล้วหรือว่าอาจจะว่างจากการทำงานประจำอะไรแล้วนะคะอยากจะทราบว่ากิจกรรมอะไรที่ผู้สูงอายุควรจะทำ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่อยู่ที่บ้านบ้างอะคะ
ค่ะก็คำถามนี้เจอบ่อยนะคะกับญาติที่มาปรึกษาที่คลินิกว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราจะให้เขาทำอะไรดีเพราะว่าเขาหนึ่งเขาก็อายุเยอะเนาะบางคนก็มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวเรื่องร่างกายเนาะอยากให้ทางบ้านเนาะมองชวนมองอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆผู้สูงอายุท่านนั้นน่ะเดิมเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างเช่นอาชีพเดิมเคยเป็นอะไรมาก่อนการศึกษาจบการศึกษาอะไรมาก่อนและปัจจุบันความสามารถในการทำหน้าที่เขานิ้วมือเขายังแข็งแรงไหมตาเขายังดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะและความชอบเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดกิจกรรมให้ตามความเหมาะสมที่เหมาะกับผู้สูงอายุท่านนั้นซึ่งจริงๆกิจกรรมที่จัดมีได้หลากหลายหลายแบบมากนะคะขึ้นอยู่กับว่าญาติและครอบครัวเนี่ยอยากจัดแบบไหนค่ะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่ามันต้องดูว่าสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะแล้วก็พื้นฐานเดิมไม่ว่าการประกอบอาชีพหรืองานอดิเรกที่แต่ละท่านชอบใช่ไหมคะก็ต้อง
ค่ะ
อิงตามข้อมูลเหล่านั้นด้วยใช่ไหมคะแต่มันจะมีผู้สูงอายุบางประเภทค่ะเช่นแม่อูเองก็คือว่า
ค่ะ
ตอนทำงานนี่ active มากแต่พอเขาอะ fade จากวัยทำงานมาเป็นวัยเกษียณนะคะนอนดูทีวีอย่างเดียวทั้งวันไม่ยอมขยับเขยื้อนร่างกายอะไรเลยแบบนี้มันจะดีไหมคะหรือมันจะเพียงพอไหมคะกับแค่เดินในบริเวณบ้านแค่นั้นนะคะ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะก็จริงๆเราเจอหลายครั้งเนาะเหตุการณ์แบบนี้ค่ะก็แนะนำว่าหนึ่งเลยเราต้องชวนก่อนการที่เราจะบอกผู้สูงอายุหนึ่งเราเป็นลูกเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ under กว่าเป็นเด็กๆกว่าเงี้ยการที่จะไปบอกผู้สูงอายุว่าให้ลุกมาทำนั่นทำนี่อย่างเงี้ย
อืม อืม
บางทีเขาก็จะใช้คำพูดว่าเขาทำมาเยอะแล้วเขาอยากนอนพักบ้างอยากนอนพักบ้างอยากอยู่บ้านเฉยๆบ้าง
ใช่เลยค่ะ ใช่ อืม
ปล่อยเขาไปก่อนค่ะแต่วันหนึ่งถ้าเราเริ่มสังเกตว่าเขาเริ่มบ่นว่าเบื่อ
อืมอืม
เริ่มบ่นว่าไม่รู้จะทำอะไรอันเนี้ยแสดงว่าเขาอะ ไม่มีกิจกรรมระหว่างวันแล้วคำว่ากิจกรรมระหว่างวันที่มีประโยชน์คือกิจกรรมที่เขาทำแล้วเขารู้สึก
ค่ะ
happy รู้สึกมีความสุขตราบใดที่เขายังทำได้ยังคงอยู่กับชีวิตของเขาเช่นอย่างคุณแม่เนี่ยถ้าบอกว่าเขายังนอนดูทีวีแล้วเขายัง enjoy ชีวิตเขายังมีความสุขอยู่เดินเล่นในบ้านเดินรอบหมู่บ้านเขายังทำได้
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ปล่อยไปไม่ต้องแอดอะไรเพิ่มแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเริ่มมีปัญหาและเช่นอารมณ์เริ่มหงุดหงิดเริ่มบ่นว่าเบื่อเริ่มรู้สึกว่าทำไม่ค่อยได้เริ่มรู้สึกมีปัญหาเรื่องความจำอันนี้ค่ะต้องเริ่มหากิจกรรมมาส่งเสริมและซึ่งกิจกรรมมันก็จะแบ่งไปหลายแบบเนาะอย่างเช่นกิจกรรมที่กระตุ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสมมติถ้าเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นคำว่ากระตุ้นก็คือเราหวังเพื่อทำให้เขาเก่งขึ้นดีขึ้นพัฒนาศักยภาพมากขึ้นส่วนกิจกรรมที่ส่งเสริมก็คือพยายามคงไว้ซึ่งเขายังทำได้อยู่ซึ่งมันก็จะมีหลายแบบเช่นกิจกรรมกระตุ้นสมองเนาะกิจกรรมศิลปะกิจกรรมหัตถกรรมเนาะหรือเกี่ยวกับเรื่องของสวนต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะได้หลากหลายมากในกิจกรรมที่สามารถจัดให้ผู้สูงอายุได้ค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่าก็แล้วแต่ความชอบอะไรที่เขาทำแล้วมีความสุขอะไรอย่างงี้นะคะแล้วอย่างพวกการออกกำลังกายอะค่ะจะมีการออกกำลังกายประเภทไหนที่เราสามารถจะเสริมให้ผู้สูงอายุได้บ้างไหมคะพี่แอนหรือมีข้อควรระวังอะไรในการออกกำลังกายอะไรแบบนี้บ้างอะค่ะ
ใช่ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะจริงๆกิจกรรมระหว่างวันหนึ่งที่คุณหมอมักจะแนะนำเลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายอยากให้ผู้สูงอายุออกกำลังกายแต่ว่าสุดท้ายเราก็จะเจอคำถามกลับมาว่าเขาเดินไม่ค่อยไหวเขายืนไม่ค่อยไหวร่างกายไม่แข็งแรงจะให้ไปออกกำลังกายอะไรกับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แบบหนุ่มสาวเงี้ยเขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะสม
ค่ะ อืม
จริงๆการออกกำลังกายหลายอย่างเนาะอย่างเช่นการแค่ยืนทรงตัวเกร็งกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ช่วยได้ซึ่งพวกนี้อาจจะต้องฝึกซึ่งจริงตามโรงพยาบาลก็จะมีนักกายภาพบำบัดที่เขาสอนเรื่องนี้อยู่แล้วเราสามารถปรึกษาได้นะคะแล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่เรื่องของการออกกำลังจริงๆอยากให้มองเรื่องของกิจกรรมการออกกำลังสมองด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าผู้สูงอายุสมองก็เริ่มถดถอยอยู่บ้านเนาะแล้วก็เคยทำงานดีๆพออยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ค่อยได้คิดบางคนเคยบวกลบเลขมาตลอดพออยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้
อืมค่ะ อืม อืมค่ะ อา
ฝึกก็แนะนำให้ฝึกเรื่องของฝึกสมองด้วยเหมือนกันซึ่งกิจกรรมที่กระตุ้นและพัฒนาศักยภาพสมองเนี่ยมีหลากหลายมากเลย
อืมค่ะ
วันนี้พี่แอนก็เอาตัวอย่างบางตัวอย่างมาให้ชมกันด้วยว่า
โอ
เราจะฝึกกิจกรรมกันยังไงดี
้ โอ้ดีเลยค่ะพี่แอนกิจกรรมอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเค ค่ะอันนี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างกิจกรรมบางอย่างเนาะซึ่งนี้เราเป็นเรียกเสาไม้นะคะซึ่งหาซื้อได้ถ้าทุกคนเห็นทุกคนจะรู้สึกเป็นยังไงคะเห็นแล้วนึกถึงอะไรนึกถึงเด็กๆเนาะเหมือนของเล่นของเด็กเลย
อืม อืม ใช่เหมือนต่อเลโก้เหมือนตัวต่อตอนเด็กๆนะคะอืม
ใช่จริงๆกิจกรรมพวกนี้สามารถเล่นกับผู้สูงอายุได้นะคะซึ่งเราก็จะมีวิธีการเล่นนะคะการเลือกกิจกรรมอย่างเสาไม้กับของพี่แอนกับของน้องอู้ก็จะต่างกันถ้าทุกคนเห็นเนาะความยากง่ายก็จะไม่เหมือนกันนะคะเราสามารถเลือกระดับความยากง่ายให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุที่เราดูแล
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นถ้าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อนิ้วมือสมมติเป็นพาร์กินสัน
ค่ะ
มือสั่น
อืม
เนาะอายุสัก80กว่า
อืม
เริ่มคิดช้าทำช้าอันที่เหมาะดูน่าจะเป็นอันไหนคะ ก็น่าจะเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าดู
นะก็ต้องอันนู้นนะคะเพราะอันนี้กิ่งก้านเยอะอืม
ง่ายกว่า ดูไม่ยากมากเพราะถ้าเราเอาเลือกที่ยากไปให้เขาสิ่งที่เกิดคือเขาทำไม่ได้
ใช่
วัตถุประสงค์ในการกระตุ้นสมองและส่งเสริมศักยภาพคือเพื่อให้เขาคงทำได้และทำได้มากขึ้นเล็กน้อย
อืม ค่ะ
ถ้าเราเอายากไปให้เขาเลยสิ่งที่เกิดคือเขาไม่ทำและหน้าตาของแบบนี้ก็เหมือนของเด็กเขาซึ่งเป็นวัย
อืม อืม
80 เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอาของเด็กมาให้เขาทำไมเพราะฉะนั้นเวลาเราไปให้เขาเล่นเนี่ยเราต้องไปเล่นกับเขาด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพสมองซึ่งมาลองใช้กันเดี๋ยวพี่แอนเราจะลองสาธิตเนาะ
อืม อืม อ่ะค่ะ
ค่ะก็อย่างสมมติอันนี้เอาอันง่ายๆก่อนนะคะมันก็จะเล่นได้หลายแบบเนาะแบบที่ยากที่สุดนะคะก็จะเป็นเอาออกมาหมดเลยนะ
อืม
ออกมาหมดเลยอันนี้ก็จะยากหน่อยนะคะแล้วก็ผสมลงหมดเลย
อืม
เนาะ
ก็คือเกลี่ยเกลี่ยให้แบบมันสลั่บกันอืม
ใช ใช่ค่ะเนาะสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันเนาะแล้วก็มีสมองเสื่อมแล้วก็อายุเยอะๆมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดเล็กนิ้วมือของเขาเนาะเราอาจจะบอกเขาว่าเนี่ยมีสีอะไรบ้างคำที่หนึ่งและเราถามเขาแล้วว่ามีสีอะไรบ้างแปลว่าเราอยากให้เขาตอบเรามาให้ได้ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะฝึกเรื่องของสมองแล้วเขาก็จะต้องรับรู้ว่า
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อันนี้ สามอันนี้สีอันนี้สีต่างกัน
อืม
ถูกไหมคะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องการรับรู้เขาก็จะไม่รู้ว่าอันนี้สีต่างกันหรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องของการสื่อภาษาการใช้ภาษาเขาก็จะไม่สามารถตอบได้ว่าอันนี้สีอะไร
อืม
อันนี้สีอะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเขาว่ามีกี่สีแล้วก็ให้เขาบอกมาพอเขาบอกถูกนะคะเราก็จะบอกเขาว่า
อืม อืม ค่ะ
แต่ละอันมีรูปทรงที่แตกต่างกันไหมถ้าเขาบอกได้ก็จะได้อีกหนึ่งพัฒนาการแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปืเราก็จะให้เขาเรียงวิธีการเรียงเราก็จะบอกเขาว่าให้เรียงตามสีตามทรง
อืม อ ม อืม
ในแต่ละชั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาเราก็จะได้ สีเขียว
อ่า
สีเขียว
อืม
สีเขียว
หนึ่งรูสองรูสามรูแบบนี้นะคะอา
และก็สีเขียว อย่างนี้นะคะนะอันนี้ก็จะเป็นแล้วเราก็จะให้เขาเรียงเขาจนหมดอันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆแต่ยากหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าง่ายเลยก็คือง่ายแบบผู้สูงอายุที่ทำอะไรเองไม่ได้อย่างสมมติถ้าเราบอกเขาแยกสีก็ไม่ได้แยกทรงก็ไม่ได้
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่เราอยากให้เขาทำอยากเขามีกิจกรรมระหว่างวันเราก็ให้เขาเรียงทีละอันเลยโดยที่เราหยิบให้เขาแล้วให้เขาใส่เขาก็จะใส่ไม่ลง
อืม อืม
เดี๋ยวเราลองไปฝึกดูเนาะเราจะพบว่า
อืม
มีผู้สูงอายุหลายท่านนะคะหยิบมาอันนึงใส่ไม่ลงพยายามอยู่นั่นแหละบางคนก็ไปพยายามยัดอย่างเงี้ยงัดให้ใส่ได้อันนี้ก็แสดงว่าเรารู้แล้วว่าเขามีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆสอนเขาก็คือค่อยๆหยิบจับช่วย
อืม ยัด <chuckles> อืม
เราอย่ามองว่าการช่วยเขาไม่ได้ฝึกไม่ใช่นะคะจริงๆเราต้องประเมินก่อนว่าเขาทำได้แค่ไหนส่งเสริมให้ได้มากแต่เราจะไม่ทำให้
อืม อืม อือฮึ
เนาะ
อืม
มีผู้สูงอายุบางคนเล่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะเล่นไปเรื่อยๆตลอดนะแสดงว่าเขาก็จะมีปัญหาใช่แต่เราก็ช่วยเขาได้นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในกิจกรรมจริงๆกิจกรรมระหว่างวัน
อืมซ้ำๆอืม ค่ะ
อันนี้เป็นเกมที่เราเอาไปแอดเข้าไปในบ้านแต่จริงๆมันมีเกมที่เขาสามารถทำในบ้านได้เช่นเวลาที่เราเอาอาหารไปเสิร์ฟเราจะถามเขาว่าอาหารนี้เป็นอาหารอะไร
อืม อืม อืม
เนาะให้เขาบอกวิธีการทำชวนกันทำกับข้าวแบบนี้
อืมอืม
ชวนกันปลูกต้นไม้ ได้หมดเลยค่ะนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมเสริมทักษะแล้วก็มีเขาเรียกทำให้มันมีประโยชน์ในระหว่างวันมากขึ้น
อืม โอ้ดีมากเลยค่ะก็เรียกได้ว่าเราต้องคอยกระตุ้นให้เขาได้ใช้ความคิดหรือการแบบว่าใช้สมองเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอย่างงี้เกมในแท็บเล็ตอย่างคนไข้อูที่มารอกายภาพก็จะเล่นเกมในแท็บเล็ตก็ช่วยได้ใช่ไหมคะพี่แอน
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะก็คือจริงๆสมัยเนี้ยนอกจากเกมแบบนี้ค่ะเราสามารถใช้เกมในแท็บเล็ตใน iPad ในโทรศัพท์เล่นได้หมดเลยค่ะแต่ก็ต้องระมัดระวังหนึ่งเรื่องติดเกม
อืม อืม อา
ผู้สูงอายุมีติดเกมเหมือนกันนะคะไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากเล่นเกมมีเหมือนกันื
อ ม
เราก็อาจจะต้องสลับสวิตช์กิจกรรมบ้างเช่นเล่นเกมบ้างไปทำกิจกรรมที่ไม่ได้ใช้สายตามากบ้างเพื่อไม่ให้ลดการปวด
ค่ะ ค่ะ
กระบอกตาเนาะการเมื่อยล้าการสายตาเสียนะคะก็แบ่งเป็นกิจกรรมหลายๆอย่างเกมใน
อืม
iPad หลายๆเกมมีประโยชน์มากค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จริงๆกิจกรรมมันมีเยอะนะคะศิลปะวาดรูปก็ได้ร้องเพลงก็ได้ซูโดกุอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หมดืเลยหลายอย่างนะคะขึ้นอยู่กับว่า
อืมค่ะ อ ม
ครอบครัวพร้อมที่จะช่วยเหลือขนาดไหนหนึ่งกำลังทรัพย์กำลังคนกำลังใจหลายอย่างนะคะความเหมาะสมความพร้อมแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันฉะนั้น
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็ให้เลือกตามที่เหมาะสมค่ะ
ก็เรียกได้ว่านะคะนอกจากสุขภาพกายแล้วเนี่ยสุขภาพใจแล้วก็ทางด้านสมองเนี่ยเราก็ต้องดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะและอย่างที่พี่แอนพูดมาทั้งหมดอะค่ะกำลังใจแล้วก็กำลังกายจากคนในครอบครัวแล้วก็คนใกล้ตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเอากิจกรรมเลือกกิจกรรมที่ผู้สูงอายุเขาจะได้สนุกกับบั้นปลายชีวิตเขาจะดีกว่านะคะสุดท้ายนี้อยากให้พี่แอนฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะการจัดกิจกรรมที่มีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุอ่ะให้มองว่ากิจกรรมนี้เราหวังจัดเพื่อให้ผู้สูงอายุมีอะไรทำระหว่างวัน
อืม
ลดการนอนกลางวันเพื่อที่ว่าเขาจะได้นอนกลางคืนให้ดีขึ้นกลางวันทำอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์และเหมาะสมสำหรับเขาไม่ทำให้เขาเกิดภาวะแทรกซ้อนไม่ทำให้เขาเครียดจนเกินไปแต่ก็ได้ฝึกสมองบ้างนะคะกิจกรรมอาจจะจัดแบบอยู่ในบ้านก็ได้จัดไปข้างนอกบ้านพากันไปเที่ยวก็ได้พากันไหว้พระหรือชวนกันปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะหรือจะกิจกรรมที่ฝึกเสริมทักษะเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างเช่นเกมที่พี่แอนนำมาฝากวันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะก็ได้รับเทคนิคต่างๆนะคะที่คุณผู้ชมจะสามารถเอาไปปรับใช้กับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุผู้ใหญ่ที่บ้านได้นะคะก็ยังไงผู้สูงอายุเขาก็มีร่างกายและจิตใจนะคะที่เหมือนพวกเรานะคะแล้วก็ต้องการการทนุถนอมนะคะในวัยที่เปลี่ยนไปสภาพร่างกายสภาพจิตใจก็อาจจะมีเปลี่ยนไปก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะช่วยกันดูแลทนุถนอมผู้สูงอายุในบ้านของคุณด้วยนะคะโอ้วันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็สนุกมากๆเช่นกันค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนนะคะพยาบาลวิชาชีพสุทธิสาปิติยานพยาบาลชำนาญการพิเศษและผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงสังกัดงานการพยาบาลอายุรศาสตร์และจิตเวชศาสตร์ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับพวกเราคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทางลิงก์ด้านล่างนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับอุและรายการ Club Oldie ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ